บทที่สามเล่นหุ้นแนวไหนที่จะรวยได้
โอ้โห จะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนมีหลายแนว
โอ้โห trader swing trade cycle speculator value investor
หลายรูป แบบ
โอ้โหทำไมมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
โอ้โหเต็มเฟซบุ๊กเลยนะปัจจุบัน <laughs> เยอะจริงๆโอ้โห
และล่าสุด Line Trader
โอ้
เออ
เป็นยังไงคุณแพท LINE Trader
ไอ้ที่มันเจ๊งก่อนหน้านี้คือใครไลน์มาฉันซื้อตาม
โอ้โห
ไปก่อนก็เพื่อนเลยนะ
พวกนี้เจ๊งทุกรอบ
อืม
อืม
ซื้อตอนข่าวดีพอข่าวร้ายขายตอนหุ้นมันถูกเจ๊งทุกรอบนะครับ
อืม
แม่แล้ว
แต่เอาจริงๆเอาจริงๆ
แล้วนักลงจากกี้หมายมันมีหลายแนวหลายทางเหลือเกินเนี่ย
สรุปไหม
เออเราจะลงทุนแบบไหนเป็นแนวไหนดี
เราสรุปเลยได้ไหม นะครับ เอาปัจจุบันที่เราสอนนักลงทุนแล้วกันเราบอกว่าจริงๆมันมีแค่สองแนวแหละ
อ่า สองแนว
ระยะสั้นกับระยะ
อืม
อ
ยาว
อ่
ระยะ
ืม
า
สั้นก็คือนะเก็งกำไร
อื
ต้องการส่วนต่างราคานะ
ม
ซื้อเช้าขายบ่าย
อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคุณปิ๊ก
อินอ่า trade trader
trader
speculator อะไรพวกนี้
speculator โอ้โห
โอ้โ
อ่า
เรียกหลายคำสวยหรูนักลงทุนระยะยาวอ่ะนักลงทุนระยะยาว
ห
แม่ชื่อมันเพราะนะ speculator อ่
โอ้โ
นักลงทุนระ
า
ห
ยะยาวเขาจะเรียกว่านักลงทุนใช่ไหมคุณแพทเป็นยังไงนักลงทุนระยะยาวต้อง
อ่า
คุณแพทนี่สั้นหรือยาว
นี่เลยสายคุณแพท
ผมยาวแน่นอนอ้าวเอ้
เออโอ
เออ
้ยาวนี่แค่ไหนฮะ
ย ไม่ไม่เอา
ระยะระยะเวลา
ไอ้การ ระยะเวลา
ระยะเวลา
เออ
การลงทุนระยะยาวเนี่ยมันมันสำคัญมันมันคือผมมองว่ามันคล้ายๆเหมือนการการซื้อ asset สะสมเหมือนนักเขาเรียกอะไรนะนักสะสมอะ
อืม เหมือนสะสมพระเครื่องอะไรเงี้ยนะ
ประมาณนั้น
อ่
อืม
ประมาณนั้น
า
อืม
เออแต่ผมเนี่ยจะเป็นคนสะสมหุ้น
อื
อืม
อ่าบางคนชอบพระเครื่องใช่ไหม
ม ใช่
คุณมีพระเครื่องโอ้โหรุ่นนี้ของสมเด็จรุ่นนี้ของอ่าต่างๆถูกไหม
อืม
ของดีๆก็เก็บไว้
อืม
อ่าดูแล้วรู้สึก
อ่า
happy
happy ที่เห็นตลอดเวลา
แต่ผมแต่ผมเนี่ยผมจะดูอ่านี่ไงหุ้นปตทอ่านี่ไงหุ้นแบงก์กรุงเทพอ่าอันนี้หุ้นเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยคือเราก็จะมีอยู่ในพอร์ตเวลา
อืม อืม
อืม
เราเราเราเดินเข้าไปอย่างเราเดินเข้าเซเว่นเราก็จะภูมิใจหน่อยแล้วก็เดินยืดด้วย
กิจการของเราเอง
ใช่แล้ว
อ่
เออ
อ่า
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของนะเดินเข้าไปแล้ว
า
อ่าถ้าเจอ
ภูมิใจ
อ่า
พนักงานซาลาเปาไม่ไม่เอาซาลาเปาเพราะฉันไม่ก็เจ้าของอยู่แล้ว
อ่าแล้วมีเข้าไปมีบอกว่าเอ้ยนี่เจ้าของมาเองช่วยลดราคาให้หน่อยดิ
โอ
อ๋อ้ไม่
ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะอ่า
ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะว่าดำเนินงานนะเขาดำเนินงานเราเป็นแค่เจ้าของนะนะครับอันนี้ถามก่อนคุณปิ๊กระยะสั้นเนี่ยควรใช้เวลาเท่าไหร่
อ่า
คุณปิ๊กเป็นระยะสั้นนี่ใช่ไหม
เออผมผมสั้นนะฮะในตัวเองแล้วเนี่ยไม่
สั้น
แล้วแต่แล้วแต่มันก็สั้นก็ได้ยาวก็ได้
อ่าระยะเวลาโดยประมาณน่าจะไม่เกินหนึ่งปีไหม
อ่า แต่คนทั่วไปเนี่ยนักลงทุนบ้านเราส่วนใหญ่จะเน้นเก็งกำไรระยะสั้น
สั้นนักลงทุนทั่วไปในส่วนใหญ่กี่วัน
โอ้โหไม่น่าเกินวันน่ะเออซื้อเช้าขายบ่ายมั่งระยะสั้นบางทีก็วันสองวันไม่เกินสัปดาห์
ไม่เกินวันนะ อ๋อมีเยอะมีหลายรูปแบบนะสั้นของเขานะและยาวเหรอคุณแพทล่ะ
อ่า
ยาวเนี่ยมันก็เหมือนกันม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 ียาวเล่นเล่นเป็นรอบซื้อหลายๆปี
อืม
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 กับอีกแนวนึงเนี่ยที่ที่ผมผมว่ามันเหมาะกับนักทุนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรมนุษย์เงินเดือนน่ะซึ่งเดี๋ยว
อืม
อ่า
เดี๋ยวจะลงรายละเอียดนะแต่แต่มันคือแนวของออมในหุ้นพวกนี้คือซื้อแล้วไม่ขายเลย
อืม ไม่ขายเลยเหรอ
ไม่ขายเลยเฮ้ยแล้วมันจะรวยแล้วมีตังค์แล้วอย่างเงี้ย
เอ อ มัน work มัน work
work ยังไงฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยายความแต่เดี๋ยวเราเรากลับมาตรงนี้นิดหนึ่งในในเรื่องของการลงทุนระยะยาวและระยะสั้นถูกไหมนะครับคืออย่างอย่างที่เราสัมมนา
เออ ครับ
ให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ย
อืม
เราต้องให้คุณหาแนวทางให้เจอก่อน
ถูกต้อง
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่คนมาหาพวกเราเนี่ยมาปรึกษาเรื่องการลงทุนเนี่ยทุกคนก็บอกโอ้ผมอยากเป็นนักลงทุนระยะยาว
อ๋อเพราะหนังสือในตลาดส่วนใหญ่ระยะยาวหมดเลยนะเป็น investor หมด
ถูกไหม เออพอผมถามกลับไปยาวกี่วันก็บอกเอาประมาณสองสามวันอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ถูกไหม
อื ม
<laughs> อันนี้มันสั้นแล้ว
นี่ยาวยังไงเออนี่สั้นเกินเลยอืม
คือใช่ไง คือเหมือนเขายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร
อืม
นะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญคุณต้องเข้ามาศึกษาก่อน
อืม
อ่
อืม
นะครับเพราะเพราะเครื่องมือเครื่องมือสำหรับนักทุนระยะยาวกับระยะสั้นเนี่ยมันคนละเครื่องมือ
า
คนละแบบ
อ่า
วิธีวิเคราะห์ก็คนละแบบนะ
ใช่
อืม
นะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างผมเข้ามาแรกๆเนี่ยเป็นนักทุนระยะสั้น
อืม
trader เลย
เก็งกำไรระยะสั้น
เก็งกำไรเลยแต่ปัจจุบันนะเริ่มอายุมากขึ้นเปลี่ยนไปนะก็เริ่มมีระยะยาวเข้ามาผสมปัจจุบันเนี่ยห้าสิบห้าสิบเลยนะ
อ
อืม
อ่าของคุณแพทกี่เปอร์เซ็นต์สั้นกับยาว
ืม ของผมนี่เจ็ดสิบสามสิบ
เจ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบคือ
เจ็ดสิบคือระยะยาว
อีกสามสิบอ่ะ
เป็นระยะสั้น
โอ้โ
อ
อืมอ๋อนี่
ห
่า
แสดงว่าคนเรานี่นักลงทุนนี่สามารถที่จะสั้นกับยาวในคนเดียวกันได้
ถูกต้อง
ใช่คุณปิ๊กสั้นหมดเลย
แต่แบบ เอาเอาเอาเป็นสั้นไปบางส่วนนะ
คุณปิ๊กอ่ะคุณปิ๊กกี่เปอร์เซ็นต์คุณปิ๊กกี่เปอร์เซ็นต์สั้นกับยาว
ฮะ เอาผมใหญ่ส่วนใหญ่จะยาวส่วนใหญ่จะยาวอ่าส่วนใหญ่จะชอบยาว
ส่วนใหญ่จะยาวนะอ่า นะครับแต่จริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกนอกจากเราต้องลงมือก่อน
ๆอ่า
ใช่แล้วแล้วการตลาดหุ้นเนี่ยผมแนะนำนิดหนึ่งคือว่าเราต้องลงเลยอ่ะ
อ่านะครับ อืม
บางคนนั่งอ่านหนังสือเข้าสัมมนามากมายแล้วไม่ลงสักทีเนี่ยมันเหมือนอะไร
อืม
อืม
นะมันเหมือนคุณเรียนวิธีขี่จักรยานแต่ไม่ขี่อ่ะ
อืม
อ๋อ
มันต้องขี่
โอ้ทางทฤษฎีนี่รู้หมดเลยเป๊ะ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 แต่
อืม
เออ
ว่าไม่ได้ลงปฏิบัติจริง
อย่างนี้เราจะขี่เป็นไหมเนี่ยนะ
เริ่มเลยเปิดบัญชีเท่าไหร่
เริ่มเลย
ห้าพัน บาท
อ่า
จัดไป
อ่า
นะครับขึ้นขี่จักรยานถามว่าล้มด้วยเงินน้อยเนี่ยดี
อืม
ที่บอกเนี่ยมันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับตลาดหุ้นเนี่ยคุณต้องเริ่มจากการเรียนรู้
อ่
อืม
ขี่จักรยานตอนที่คุณยังไม่เป็นเซียนนี่แหละขี่ไปนะครับแล้วมันจะเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
า
อ๋อตอบคำถามนักลงทุนก่อนแบบไหนรวยสุดสั้นกับยาวเนี่ยคุณแพท
ครับ
ผมว่าอยู่ที่เหมาะกับตัวเอง
อ่
เ
เออ
าคือยาวสั้นไม่สำคัญเหมาะกับคุณหรือยัง
ออ
อื
อ่
อ่าเพราะถ้า
ม
า
ถ้าคุณถือหุ้นแล้วคุณไม่สบายใจเนี่ยคุณควรเป็น trader มากกว่า
ถูกต้อง
แต่อย่างผมเนี่ยผมสบายใจไง
อืม
เพราะผมได้เดินยืดเข้าเซเว่นอย่างเงี้ยไงอ่านี่กูเจ้าของ
อืม
<laughs> ส่วนผมนะสบายใจไปบ้างไม่สบายใจบ้างขอห้าสิบห้าสิบแล้วกันเพราะกลัวแบ่งไป
เอาแบ่งไปสัดส่วนไปอืม
นะครับคุณปิ๊กอะคุณปิ๊กแบบไหนรวยสุดในความคิดคุณปิ๊ก
โอ้ถ้าเราดูนะคนที่ร่ำรวยในระดับโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็รวยแบบเป็นเจ้าของทั้งนั้นน่ะเออก็
อ๋อต้องยาวไว้ก่อน
ก็ส่วนใหญ่ก็คือถือระยะยาวหน่อย
อ่าครบถ้วนนะข้อนี้
ครับ
นี่บทที่สามนะ
อืม
อือหือแค่นี้ยังเข้มข้นขนาดนี้บทที่สี่แล้วคุณปิ๊ก